เช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาต
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
ร่วมกันสวดชัยมงคลคาถาโดยพร้อมเพรียงกัน
สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะ คะโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก วสุนารุนันตังเมตัมบุเสกวิธินาจิตวามุนินโดตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิบุตตชยมังคลาอัตถคาทายโยวะ
เจ้าวัดสันติวันเจ้าคณะตำบลบึงกาฬท่านมีเมตตามาพบกับคณะ ของเรา
พระครูสันติจันทคุณ เจ้าอาวาสวัดสันติวัน ปฏิสันถานกับคณะธุดงค์เรา
พัก ซุ่ม พักเต็นท์ อยู่ในสวน เรียกว่าสวนสันติวัน ชอบทดลองดู ก็ ปฏิบัติธรรมประจำก็คือ มาฆบูชา
พร้อมแจกหนังสือธรรมะเป็นที่ระลึก
สีละวันโต อิมานิ
กล่าวคำถวายทานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
บาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว
สาธุ
รับอนุโมทนาจากพระสงฆ์
ปน รโสยธา มานิโชติรโสยธา มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะ อายุโทภรโททิโร ผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลัง วันนะโทปฏิภาณโท ให้วันนะให้ปฏิภาณ
พระสงฆ์พิจารณาภัตตาหาร จากนั้น คณะธุดงค์ของเรารับอาหารต่อ
คนถ่ายเอามั้งไหมเล่า
กำหนดการของวันนี้ พระอาจารย์ได้นำพาคณะธุดงค์ของเรา ไปกราบนมัสการพระพุทธชินราช ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือชื่อที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดใหญ่ ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธบูชา ริมฝั่งแม่น้ำด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร เป็นที่รู้จักโดยทั่วไป ในฐานะสถานที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทย วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นวัดที่มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย มีสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และประติมากรรมที่งดงามยิ่ง ถือได้ว่าเป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่าของเมืองพิษณุโลก พระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยสำริด ปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัยตอนปลาย หน้าตักกว้างห้าศอก หนึ่งคืบ ห้านิ้ว สูงเจ็ดศอก หล่อขึ้นในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พญาลิไทย ซึ่งได้สร้างพระพุทธชินราช พร้อมกับพระพุทธชินสี และพระศรีศาสดา ฐานซุกชีปั๊มเป็นรูปบัวคว่ำบัวหงาย เดิมไม่ได้ลงรักปิดทอง ได้มีการปิดทองครั้งแรกในรัชสมัยสมเด็จพระเอกาทศรส คราวเสด็จพระราชดำเนินมานมัสการพระพุทธชินราชเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก เมื่อคณะธุดงค์เราได้กราบนมัสการพระพุทธชินราชเสร็จแล้ว จึงได้ออกเดินทางโดยรถยนต์ มาพักที่วัดป่าคลองเตย ตำบลบึงกอก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรง ได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดินได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอทรงยิ่งยืนยง ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป